สิงห์หนึ่ง เนี่ยพระพุทธรูปนั่ง นี่ครับ ดูเกศ เชียงแสนเกศบัวตูม นี่จะเป็นอย่างนี้ครับ พระพุทธรูปเชียงแสนเกศบัวตูม ที่เราเห็นเชียงแสนสิงห์หนึ่ง นี่นะครับ เป็นศิลปะ เนื้อก็จะสวยงามครับ เป็นดินเก่าๆมีรา มีน้ำมัน แบบรัก น้ำมัน เหมือนรักแล้วก็มีราครับที่กลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน มีรักมีรามีความเก่า ของดินนะธรรมชาติ กลมกลืนนะ ดูด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นเนื้อดินนะ มีรา มีรัก นี่ครับ เป็นซุ้มกอไม่มีกระหนกครับแบบโบราณ เพื่อการเสียเวลาดูเนื้อครับ นี่ครับ เนื้อพระ เป็นอย่างนี้ครับ พระซุ้มกอ พิมพ์ใหญ่ไม่มีกระหนกข้าง เป็นซุ้มกอที่เก่าแก่ที่สุดครับในกุ ทั้งหมดครับแม่พิมพ์ตัวนี้ สมัยก่อนสมัยโบราณครับ นี่ครับดูเกศบัวตูมครับ เป็นศิลปะพระพุทธครับ ก็เลยนำมาฉายพี่ๆดูครับ เหมือนมีพระเชียงแสนสิงห์หนึ่งห้อยติดตัวตลอด นี่ครับ พระเกศบัวตูม แล้วก็มีสังกติ ชัดเจนครับ เส้นสังกติ แล้วก็ การวางมือครับ ด้ำครับ ผึ่งผายครับ ผึ่งผายครับการนั่งของ พระพุทธรูปครับ พระบูชาเชียงแสน สมมุติปฏิมากรรมครับ และจำลองในพระ เนื้อดินชนิดนี้ พระซุ้มกอ ของจังหวัดกำแพงเพชรครับ เป็นพระเนื้อดินผสมว่านครับ เก่าครับ นะครับเนื้อ ความเก่าของพระเนื้อดิน มีรา มีน้ำมันและรัก ที่เป็นเนื้อเดียวกันครับ บางทีก็บอกเป็นน้ำมันบางทีก็บอกเป็นเป็นรัก แต่โบราณนะน้ำ